จะเป็นยังไงถ้ายังเล่น พับจี ยังไม่เป็นล่ะนะก็กูยังยิงไม่ได้นี่นะ อุ้ยอะ โอ้ เอาปืนกดคลิกซ้ายยิงไม่ออกเลย ถ้านอนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาอย่างนี้เลยหรือ ว้าวเฮ้ยที่หนึ่งแน่เลยที่หนึ่ง ต้องมาแล้วน้องๆ เฮ้ยคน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 ว่ะ
从外面打，从外面打，
โอ้ยโอ้โห
快快快快打！
เฮ้ยเพื่อนเก็บหมดว่ะ สุดยอดสุดยอด อุ้ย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  เจอตัวละ
我这里两。
อุ้ยแบนจัด บอกเลย ตัวนี้ไม่ธรรมดา อุ้ยเอาเรื่องจัดจัด
厕所，厕所，倒死了一个，厕还有一个在厕所。
ผมว่ามันจะไม่เห็นกูนะ
他妈的哪里打的？
右边。
厕所那个好像跑了，车子来你那个。
อู้แตกแล้วเนี่ยกูกูแตกแล้วเนี่ย อุ้ย เจ็บอยู่
倒了一个，压压压，只有一个。
เอ้ยเป็นไงล่ะวินวินเดินน้องๆ